สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้น็อตพามายืนอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ จะพามาดูบรรยากาศสีสัน การเดินทางกลับต่างจังหวัดของพี่น้องประชาชน ก่อนที่จะเข้าถึงเทศกาลวันสงกรานต์หรือว่าวันหยุดปีใหม่ไทยหยุดยาวๆนี้นะครับ ว่าบรรยากาศสีสันการเดินทางกลับบ้านหรือกลับภูมิลำเนาของตัวเองนั้นเป็นยังไงบ้างครับ ตามเข้าไปดูด้านในสถานีรถไฟหัวลำโพงกันเลยครับ จากการสังเกตดูบรรยากาศและสีสันการเดินทางกลับภูมิลำเนาต่างจังหวัดของพี่น้องประชาชนในวันนี้ วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ก็อาจจะยังไม่คึกคักหรือยังไม่หนาแน่นมากเท่าไหร่ เพราะว่ายังเหลือวันปฏิบัติงานอีกหนึ่งวันสำหรับบางคนนะครับ แต่บางคนก็ ลาแล้วก็เดินทางกลับในวันที่ สิบเอ็ด นี้ก็มีบ้างประปรายแล้วก็เริ่มจะเยอะแล้วครับ คาดว่าพรุ่งนี้วันที่ สิบสอง เมษายนน่าจะเยอะกว่านี้ครับ บริเวณด้านหน้าทางเข้าสถานีรถไฟหัวลำโพงก็จะมีหน่วยงานต่างๆ ทั้งของภาครัฐและเอกชนที่มาให้อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนรวมทั้งเสนอขายสินค้าต่างๆ ซึ่งพี่น้องประชาชนก็สามารถ ดูสินค้าต่างๆ หรือเดินดูบูธต่างๆของภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งร้านค้าต่างๆ ก่อนเดินเข้าสู่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ จากนั้นเราก็จะเดินเข้าสู่ภายในสถานีรถไฟหัวลำโพงกันครับ สังเกตดูก็จะมีประชาชนเริ่มทยอยหรือเริ่มจะเยอะขึ้นแล้วนะครับ วันที่ สิบเอ็ด เมษายนตอนเย็นวันนี้ แล้วก็เริ่มมีประชาชนมาซื้อตั๋วจองตั๋วเพื่อเดินทางกลับต่างจังหวัดกลับภูมิลำเนาของตัวเองแล้วครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะพามาดูบรรยากาศสีสันและการเดินทางกลับภูมิลำเนาของพี่น้องประชาชนไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องที่มีสาระมากมายในคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมาดูว่าบรรยากาศการเดินทางกลับหรือว่าบรรยากาศล่าสุดตอนนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกห้า บรรยากาศเป็นยังไงบ้างที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะหาสาระหรืออะไรไม่ได้ในคลิปนี้นะครับ ดูอย่างเดียวดูคลิปอย่างเดียวครับ ว่าประชาชนกลับกันมากแล้วหรือยังตอนนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วเป็นคนต่างจังหวัดนะครับ แต่ว่าปีนี้ผมก็อาจจะไม่ได้กลับบ้าน พอได้มาเห็นบรรยากาศการนั่งรอรถไฟหรือรอเวลาที่จะขึ้นรถไฟของประชาชน ผมก็อดจะคิดถึงการเดินทางกลับบ้านของตัวเองในแต่ละปีไม่ได้ เพราะส่วนมากผมก็จะไปนั่งรอบรรยากาศอย่างนี้เลยครับ ก็จะทำให้เรานึกถึงบรรยากาศที่เราต้องไปนั่งรอรถทัวร์เดินทางกลับจังหวัดนะครับ กลับกลับต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นพอมาหัวลำโพงเราได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็รู้สึกคิดถึงบ้านคิดถึงคนที่บ้านนะครับ และก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปเมื่อช่วงปีใหม่นะครับ ที่ว่านั่งรถไฟไปไหว้หลวงพ่อโสธรที่วัดโสธรวราราม วรวิหารที่จังหวัดฉะเชิงเทราครั้งนั้นเป็นครั้งที่สองของการนั่งรถไฟนะครับ ซึ่งการนั่งรถไฟครั้งที่สองก็มีความประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการนั่งรถไฟเที่ยวที่ประทับใจผมมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นการเดินทางด้วยรถไฟจึงถือว่ามีความสำคัญแล้วก็ถือว่าเป็นบรรยากาศสีสันที่ดีอย่างหนึ่งในการเดินทางนะครับ หากใครไม่ได้เร่งรีบมากหรือว่าไม่ได้มีนัดใครไว้ที่บ้านแบบแบบอะไรจะต้องรีบมากนะครับ ก็สามารถที่จะนั่งรถไฟชมวิวระหว่างทางไปเรื่อยๆนะครับ และในแต่ละปีเราก็จะเห็นภาพแบบนี้เวียนกลับมาอย่างน้อยปีละสองครั้งนะครับ ก็จะเป็นภาพที่ครอบครัวได้กลับไปเจอกัน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นช่วงที่ว่าในแต่ละครอบครัวจะต้องมารอรถเพื่อที่จะเดินทางกลับต่างจังหวัด เพื่อที่ไปหาคนที่รักหรือครอบครัวที่รออยู่ทางต่างจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบรรยากาศสีสันก็จะเริ่มคึกคักขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้วันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างวันสุดท้ายของการทำงานก่อนที่จะปิดยาวๆในช่วงสงกรานต์นี้นะครับ บรรยากาศรอบนอกของสถานีรถไฟหัวลำโพงก็จะยังไม่ค่อยมีประชาชนออกมาเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆที่แบบมานั่งรอรถไฟขบวนของตัวเอง แต่ว่ายังไม่คึกคักมากนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ด้านในนั่งอยู่ภายในก็เยอะพอสมควรแล้ว แต่ว่าอยู่ด้านนอกก็ ก็มีบ้างประปรายนะครับ ขบวนรถไฟก็จะเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เมื่อเย็นเกือบเกือบสี่โมงตอนนี้นะครับ ตอนแรกมาก็จะเห็นรางรถไฟจอดว่างเลย พอตอนนี้เริ่มมีรถไฟเข้ามาเยอะหลายขบวน เพราะว่า คาดว่าจะเป็นการรองรับประชาชนที่จะเดินทางในช่วงเย็นวันนี้นะครับ เพราะว่าคาดว่าในตอนกลางวันก็จะมีคนเดินทางยังไม่มากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเมื่อตอนเย็นรถไฟก็จะเริ่มทยอยทยอยเข้ามาแต่ละขบวนนะครับ เพื่อรองรับและต้อนรับให้ประชาชนเดินทางกลับต่างจังหวัดได้อย่างสะดวกมากขึ้นครับ ในช่วงปีใหม่ไทยที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับน็อตก็ไม่มีอะไรตอบแทนให้กับพี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ แต่ก็จะขออวยพรให้เนื่องในวันปีใหม่ไทยนี้นะครับ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ทุกๆคนนะครับ จงมีความสุขมากๆคิดหวังสิ่งใด สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ เดินทางกลับไปหาพี่น้องและคนที่เรารักอยู่ต่างจังหวัดได้อย่างสะดวกตลอดปลอดภัย โดยสวัสดิภาพทุกคนนะครับ และขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากดูคลิปหน้าน็อตจะพาไปเที่ยวที่ไหน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ